ครับ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Naihoi-Sunjon Channel ครับ มื้อนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับพี่น้อง มื้อนี้ Naihoi-Sunjon กลับมาที่บ้านโพนทองตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยครับจังหวัดศรีสะเกษครับ อ่ามื้อนี้พามาเบิ่งงัวแม่ท้องสามแม่ครับพี่น้องนี่ครับผมยืนงามๆอยู่สามแม่นี่ครับพี่น้อง
แม่สาวแม่แม่สาวหน่อย
ผู้ใดที่กำลังมองหางัวท้องครับคลิปนี้อย่าพลาดเด้อพี่น้องเด้อหรือว่ามื้อนี้ไปตลาดสมปอยแล้วยังบ่ถืกอกถืกใจอ่ามาเบิ่งคลิปนี้พี่น้องเพื่อถืกใจกันครับ เหมือนเดิมครับก่อนจะไปเบิ่งรายละเอียดของงัวครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Naihoi-Sunjon ทำงานต่อไปครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดของงัวของนี้กันครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่ป๋องเนาะครับเนาะ
ครับ
มื้อนี้มีสามแม่ท้องเนาะครับพี่
สามแม่ทองแล้วก็แม่สาวหน่อยตัวหนึ่ง
อ่า อ่า เป็นแดงๆเลยครับพี่น้อง อ๋อ มีสาว มีสาวน้อยอีกตัวหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเนาะ
แม่น
อ่า นี่พี่น้องนี่ นี่คืองัวท้องทั้งสามตัวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ที่เพิ่นอยากเปิดราคาครับ แล้วก็จะมีสาวน้อยอีกตัวหนึ่งอยู่ในคอกเนาะพี่เนาะอ่า
แม่น แม่น
โอเค อ่า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งรายละเอียดของตัวแรกกันเลยครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาครับ นี่แหละครับ เป็นแม่นี่ครับ ยืนอยู่นี่ครับพี่น้อง อ่า เดี๋ยวให้เบิ่งรอบๆกันเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ของสวยของงามครับพี่น้อง อีกตัวหนึ่งของคอกเพิ่นครับนำเข้ามาให้พี่น้องได้เลือกชมครับ อ่ะ ฝั่งนี้จะย้อนแสงเด้อ เดี๋ยวผมจะต้องอยู่หลังแสงในจักหน่อย อ่ะตัวนี้พี่น้องครับสถานะของเพิ่นนะครับผม ท้องเจ็ดเดือนเนาะคุณพี่เนาะ
แมนครับแมนแมนแมน
อ่ะท้องได้เจ็ดเดือนละครับผม อ่ามีเอกสารด้วยครับพี่น้องนี่ครับ ท้องเจ้ากาเลสครับพี่น้อง เค เอฟ หกแปด ได้เจ็ดเดือนครับ เจ็ดเดือนก็อีกแปดมื้อครับพี่น้องผสมวันที่ยี่สิบมิถุนายนหกสี่ที่ผ่านมาครับผม ใบละกะหลอดครบครับพี่น้องนี่ครับ พอพันธุ์ดังแห่งยุคอีกตัวหนึ่งครับกาเลสครับ เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องท้องได้เจ็ดเดือนครับเอาไปเลี้ยงอีกสองเดือนก็ได้กินน้องครับคุณพี่รายละเอียดในส่วนสูงของเพิ่นนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบครับ
อ่าถ่ายร้อยสี่สิบเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า นี่ครับพี่น้องตัวนี้ตัวท้องแล้วเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อยครับประกันทุกอย่างครับ
อ่า
ตำหนองตำนี้ครับยกถอน
งวดตัวนี้เด้อพี่น้องประกันทองประกันตำหนิให้ทุกอย่างแข้งขาน้ำน้องคุณพี่เนาะ
ครับ ครับหมดทุกอย่างเลยครับหมดทุกอย่าง
นี่เป็นงัวยืนงามครับพี่น้อง
ยืนงามครับเชิดดีครับ
เชิดดีเชื่องแห้งครับพี่น้อง
ยืนดีเชื่องเชื่องแห้งครับเรื่องเชื่อง
อ่าลูกตัวในท้องนี่เป็นตัวที่เท่าไหร่คุณพี่
ตัวที่สองครับตัวที่สอง
ตัวที่สองเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่ครับพี่น้องอ่าเบิ่งเด้อ
นมซีบ่มีติง
นมซีบ่มีติงเนาะคุณพี่อ่า
ลามลึกดี
นี่ครับเบิ่งหน้าตาเป็นงัวหน้าสวยพร้อมพี่น้องอ่ะเบิ่งแผงคอเพิ่น เบิ่งแข้งขาเพิ่นถือว่าสวยครับนี่ตะหนอกก็มีเห็นครับ
เล็บตอกเล็บที่งามครับ
นี่
ประกันเลยงามอีดี
นี่ครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเบิ่งเล็บกันบ้างครับพี่น้องอ่ะเล็บสวยเล็บงามครับพี่น้องอ่ะ
เล็บงามครับ
เบิ่งน้ำไต้น้ำล่างเพิ่นบือลึงก็ถือว่าสวยครับ งามครับพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะพาเบิ่งถ่ายด้วยครับ นี่เป็นงัวเครื่องดำครับพี่น้อง ถ่ายก็ถือว่า
มันต้องห่วงรูปได้จับได้ทำได้หมดครับ
สวยครับ นี่ นี่เบิ่งปุ่มหางถือว่า หลายครับพี่น้องเป็นปุ่มครับเกือบตกปืนครับพี่น้องตัวนี้เป็นตัวแรกของขอกพี่ป๋องเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ แดงแดงงามๆยืนเฉิดๆเลยครับนี่เป็นงัวหน้าสวยขอบหูดำครับพี่น้อง ตัวแรกของขอกเพิ่นครับ คุณพี่ราคานี่เปิดไปหลายปานใดนอ
ราคานี่ราคาเกษตรกรนะครับราคาบ่หนักบ่แพงนะครับ เปิดไว้หกสิบสองครับ
นี่ครับ อ่าหกหมื่นกับสองพันบาทเนาะครับเนาะ
แม่นครับไผท่านกับท่านเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าพี่น้องเบิ่งเลยครับพี่น้องงัวนี่เอาไปเลี้ยงอีกสองเดือนนี่ได้อีกตัวหนึ่งครับ แม่ท้องเจ็ดเดือนครับพี่น้อง ท้องเจ้า เค เอฟ หกแปด ครับกาเลสครับ ประกันท้องประกันตำหนิให้ทุกอย่างครับพี่น้อง ถ้ามีตำหนิหยังแกมาขึ้นได้ไหมวะพี่
แกมาขึ้นครับ
อ่านี่ครับคอกเพิ่น
ให้ค่าเลี้ยงมือละสองร้อย
นี่ครับผมมีมาตรฐานครับรับประกันให้พี่น้องครับ นี่ครับท้องเจ้ากาเลส เค เอฟ หกแปด ได้เจ็ดเดือน
หลังหนา
หนังหนาครับพี่น้องตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่ว่าลึกใส่ได้เลยครับตัวนี้เบิ่งครับพี่น้องนี่ท่ายืนเป็นงัวที่ว่ายืนสง่ายืนงามเลยครับตัวนี้ตัวแรกของคอกเพิ่น เปิดไว้
ไปท่านกับท่านไปท่านกับท่าน
หกหมื่นกับสองพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้องถ่ายร้อยสี่สิบลูกตัวที่สองในท้องครับพี่น้องอ่ะนี่เป็นตัวแรกของคอกพี่ป๋องเพิ่นครับ เอาไปเลี้ยงอีกสองเดือนนี่ ได้ต้มเลยครับน้องเพิ่นนี่ หาหัวซิงไข่ไปถ่าเลยครับอีกสองเดือนนี่ครับพี่น้องเพิ่นประกันท้องให้ครับ นี่ สวยงามครับตัวแรกของคอกเพิ่นครับ อ่ะไปเบิ่งตัวต่อไปครับคุณพี่ตัวที่สองครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ทั้งแม่พุ่นก่อนเด้อครับเด้อพี่น้องแม่โบดโบดนะครับ
ดูตรงช็อกโกแลต
อ่ะตัวนี้ตัวที่สองของคอกเพิ่นครับ นี่ครับของสวยของงามที่เพิ่นคัดกันเข้ามาอีกครับพี่น้อง
จับได้รูปได้คำได้หมดทุกโต ประกันทุกอย่าง
นี่ครับพี่น้องอ่ะเป็นตัวที่สองของคอกเพิ่นครับ โบดจัดจัดโบดลึกๆเลยครับพี่น้องตัวนี้ อ่ะตัวที่สองของคอกอ่าพี่ป๋องครับ สถานะท้อง สี่เดือนบ่พี่
แม่นช็อกโกแลต
อ่ะท้องสี่เดือนนะครับพี่น้องพอเจ้า ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับเจ็ดครับช็อกโกแลตครับพี่น้องอ่ะเป็นพอพันธุ์ที่กำลังมาแรงอีกตัวหนึ่งครับนี่ครับใบหลอดครบครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ครับ ผสมวันที่สิบเจ็ดเดือนเก้าครับพี่น้อง ก็คือได้สี่เดือนครับผม นี่ครับ คุณพี่ท้ายสูงประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสี่สิบสองหัวครับ
อ่าท้ายร้อยสี่สิบสองบวกนะครับเด้อตัวนี้ตัวที่สองของคอกพี่ป๋องครับ นี่ครับเดี๋ยวให้เบิ้ง นี่ครับ มุมไกลๆก่อนพี่น้อง เป็นงัวตัวนี้นี่จะเป็นงัว เท่าที่มองเบิ้งนี่เพิ่นจะเป็นลำโตเพิ่นจะจะยาวเด้อพี่น้องตัวนี้
แม่น
นี่ครับ
แผ่นหลังไง
นี่เบิ้งเครื่องก่อนนะครับเครื่องดำ นี่ปุ่มหางปุ่มหยังนี่ก็ดีปกติครับบ่มีขาดเด้อพี่น้องปุ่มหางงามๆครับเกลือตกพื้นครับ นี่ เป็นงัวจุดเด่นคือ
หมดสี
โบดครบเครื่อง
สีนี่
สีแดงดีครับพี่น้องแล้วก็ลำตัวยาวอ้าวอยากนอนแล้วพี่น้อง นี่ครับผม ตัวที่สองของของพี่ป๋องครับ
โอ้อยากไปโอ้ย
<laughs> พี่เอาเอามันยืนยืนได้บ่
ได้ได้ได้
เพราะว่าพี่น้องจะได้
ไหนลุกลุกเร็ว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 มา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 ลุกขึ้นโอ้ยนางงามกู
เห็น อ่าลูกลูกอีหลาลูก อ่า
ลุกเร็วเร็วเร็วลุกขึ้นลุกขึ้น
ลูกลูกลูก
ลุกลุกลุกเออ
นี่แหละครับกินหัวอาหารพึ่งได้อิ่มครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งเพิ่นยืนครับเฉิดดีครับพี่น้อง
งาม
นี่ครับตัวที่สองครับ
ประกันทุกอย่างนะครับเด้อนี่ให้ท่านกับท่านเด้ราคาบ่แพง
ลูกตัวที่สอง
แม่น
ในท้อง นมซีปกติเนาะพี่เนาะ
ครับนมสีบ่มีติงทกถอนรับประกันสีขอกสีโค้ครับ
อ่ะ นี่เบิ่งพี่น้องมือลึงก็มีเห็นเด้อ
ครับงามงามงามตัวนี้
แข้งขาดีเล็บดีครับพี่น้องตัวนี้
ท่านกับท่านละ
ตัวที่สองของคอกเพิ่นครับตัวนี้ห้องไว้หลายไว้ไหนพี่
ตัวนี้ห้องหกสิบเก้าครับ
อ่ะหกหมื่นกับเก้าพันบาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่
ราคาจับต้องได้ครับบ่แพงครับ
ห้องได้ จับต้องได้จับบายได้ครับตัวนี้คือประกันทองประกันตำหนิให้ทุกอย่างมันบ่พี่
ครับ ครับ ทุกอย่างครับทุกอย่าง
อ่ะครับผม
บดครบเครื่อง
โบทครบเครื่องครับอ่ะพี่น้องอ่ะเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาพิจารณาเอาครับไปหางัวทองเขาคอกเขาฟาร์มครับตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าเป็นงัวที่ว่าโบด ลึกๆโบดจัดๆครับเขาตำรางัวงามเบิ่นครับเบิ่งพี่น้องโอ้แข้งขาเบิ่นนี่เกือบแม่นใส่ถุงเท้าดำเลยพี่น้องนี่
จับได้รูปได้ข้ามได้ครับ
เป็นงัวจับบายได้ครับนี่เอาเบิ่งพี่น้องผมบายเบิ่งเด้อนี่
เชื่องครับเชื่อง
จับบายได้กับความสูงร้อยสี่สิบสองเซนติเมตรบวกครับพี่น้อง
แผ่นละอันนี้
นี่
หลังนี่เป้ให้กลัวแผ่นใหม่
ลำตัวยาวครับพี่น้องประกันทองประกันตำหนิทุกอย่างนะครับเด้อเดี๋ยวรายละเอียดจัดแจงอีกทีนึงครับพี่น้องท้องเจ้าช็อกโกแลตครับ ได้สี่เดือนครับใบหลอดครบครับพี่น้อง นี่ครับประกันทองประกันตำหนิให้เด้อครับเด้อท้ายร้อยสี่สิบสองบวกครับตัวนี้เอาไปครับพี่น้องหกหมื่นกับเก้าพันบาทครับ นี่ครับพี่น้องตัวที่สองน้ำทองครับลูกเพื่อนนี่เป็นตัวที่สองของคอกพี ป๋องเพิ่นครับผู้ใดมักสนใจเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรรายละเอียดการติดต่อรวมไปถึง Facebook ของเพิ่นครับ ให้พี่น้องได้โทรมาคุยมาต่อรองราคา กันครับพี่น้องอ่ะนี่เป็นตัวที่สองนะครับ ต่อไปมาเบิ่งตัวที่สามครับจะขยับใส่ขึ้นมาจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ครับให้เบิ่งความงามก่อนครับนี่ ผู้ใดหางัวใส่ใหญ่ๆ งามๆหนาๆเลิกๆครับตัวนี้อย่าพลาดเด้อพี่น้องนี่ นี่แหละครับเขาเอ่นว่าแม่บอกของแท้ครับพี่น้องนี่
บดบดเต็ม
นี่ครับโบด จัดจัดโบดครบๆเลยครับพี่น้อง <coughs> ตัวที่สามครับพี่น้องเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมจะให้เบิ้งรอบๆก่อนเด้อครับเด้อ นี่เดี๋ยวจะว่ารายละเอียดกันครับ คุณพี่ตัวนี้ความสูง
ความสูงร้อยห้าสิบสามบวกครับ
ท้ายร้อยห้าสิบสามบวกเด้อพี่น้องเด้ออ่านี่ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องพิจารณาเอาเด้อครับ สูงร้อยห้าสิบสามครับ สถานะเป็นจังไดคุณพี่ ท้อง
สถานะท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง สี่เดือน
อ่าพี่น้องมีเอกสารเด้อครับเด้อท้องเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง ได้สี่เดือนครับพี่น้อง ใบหลอดครบครับนี่ครับผมผสมวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบครับ
เดือนกว่า สี่เดือนกว่า
อ่าสี่เดือนกับอีกสองมือพี่
อืม
ครับผม ตัวนี้ก็คือนี่ครับท้องเรียบร้อยครับสี่เดือน
ประกันทุกอย่าง
ตัวนี้ประกันท้อง
แมนทุกอย่าง
ประกันตำนี้ให้ทุกอย่างเนาะพี่เนาะ
ครับ ประกันให้ทุกอย่างเชื่องมักหยอกมักเล่น
นี่ครับผม ตัวนี้นี่เชื่องแห้งครับพี่น้องผมเขามานี่หยอกกับผมเล่นกับผมดีครับอ่านี่ตัวนี้คือจุดเด่นโครงสั่งไงครับพี่น้องแล้วก็เป็นงัวที่ว่าโบดจัดหนาลึก นี่ครับเบิ่งแข้งขาเพิ่นเด้อพี่น้อง นี่เบิ่งหน้าเป็นงัวหน้าสวยนะครับพี่น้อง อ่าผู้ใดแนมหางัวทองครับตัวนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับผู้ใดมักงัวใส่ใหญ่ใส่ยักษ์ตัวนี้ อ่าเบิ่งเอาพิจารณาเอาครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวจะพาเบิ่งน้ำรางเพิ่นครับนี่ครับ น้ำรางมีเห็นครับสวยงามครับนี่ น้ำไตงามครับนี่นมซีครับในส่วนของหาง นี่เป็นปุ่มเลยครับพี่น้องเครื่องดำโอ้ยกกหางเป็นเบิ่งพี่น้อง ใหญ่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะจับจับใบได้เนาะพี่เนาะตัวนี้
ครับตามสบายเลยครับบ่มีขีดมีเตะ
นี่อ่ะพี่น้องเด้ออ่ะนี่กกหางใหญ่ครับพี่น้องอ่ะ จับใบได้บ่มีถีมีเตะเพิ่นว่านี่
ประกันเลยเลยครับ
ตัวที่สามของคอกพี่ป๋องครับงัวใส่ใหญ่อนาคตแม่บอกครับพี่น้อง หาเขาคอกเขาฟาร์มครับผู้ใดมักใส่ใหญ่ๆครับตัวนี้ ตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดพี่นาคอก
ตัวนี้ไว้ห้องไว้แสนหนึ่งหมื่นครับ
หนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นเนาะอ่าพี่น้องผู้ใดแนมหางัวใส่ใหญ่ครับพี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้เนาะพี่เนาะ
แมนแมนแมน
อ่า งัวใส่ใหญ่ผสมพอพันธุ์ดังแห่งยุคครับเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้อง หลายๆคนคงเห็นผลงานของเพิ่นครับพอพันธุ์ตัวนี้ถือว่าสวยงามแล้วก็ ใจลูกนี่ ออกมานี่โครงสร้างกระดูกกระเดี่ยวแข้งขานี่ถือว่าสุดยอดครับพ่อพันธุ์ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับตัวนี้ อ่ะท้องได้สี่เดือนครับประกันท้องประกันตำหนิครับพี่น้อง เปิดไว้หนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นบาทครับ ต่อรองได้เด้อพี่น้อง ประกันท้องประกันตำหนิครับนี่ ทั้งหมดสามตัวแม่ท้องครับพี่น้อง ผู้ใดแนมหางัวแม่ท้องนี่ครับมาเบิ่งได้ครับอยู่บ้าน โพนทอง ตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ
เดี๋ยวรอแม่หน่อยก่อนแป๊บนึง
เพิ่นจะมีงัวแม่น้อยอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอจักคราวพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะเอามาเปิดอีกตัวหนึ่งครับพอดีอยู่น้ำคอกเพิ่นกำลัง ให้ทีมงานเพิ่นจูงออกมาให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้อง
คลิปก็คือเก่าเด้อท้องคือเก่าเด้อ
นี่ อ่าเดี๋ยวอ่าประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบครับซื้องัวกับคอกคอกพี่ป๋องครับพี่น้อง สิ้นปีจะมีจับแจกเนาะคุณพี่เนาะโปรโมชั่นของเพิ่นก็คือเป็น
แม่น โปรโมชั่นครับ ทองสามเส้นครับ
ทองคำหนึ่งสลึงสามเส้นเด้อพี่น้องแล้วก็หม้อหุงข้าวบ่พี่
จักรยาน
อ๋อแล้วก็จักรยาน
ปั่น ปั่นสองคัน
สองคันนะครับ
ของเขาแล้วเราจะ สามสี่หน่วยนี่ละ
อ่าแล้วก็หม้อหุงข้าวอีกสามหน่วยนะครับคือ ผู้ที่จะได้สิทธิ์เล่น ชิงโชคนี่ก็คือคนที่ซื้องัวจากคอกนี่เด้อพี่น้อง ซื้องัวปุ๊บเพิ่นจะเอาเบอร์โทรของพี่น้องนั่นเก็บไว้แล้วพอสิ้นปีมาเพิ่นจะเอามาจับฉลากครับเดี๋ยวผมจะมาจับฉลากให้เพิ่นเองครับจะไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งได้ฟังครับในหน้าเพจ Naihoi สัญจรหรือว่าจะอาจจะไลฟ์สดใน YouTube Naihoi สัญจรนี่แหละครับอ่ะผู้ใดอยากลุ้นทองก็ มาเป็นลูกค้าเพิ่น มาจับจ่าย ใช้สอยกับคอกเพิ่นครับพี่น้องเอางัวคอกเพิ่นเข้าคอกเข้าฟาร์มไปครับมื้อนี้เพิ่นก็มีทั้งหมดสามแม่ครับพี่น้องนี่ครับสวยๆครับ แม่พุ่นนะครับท้องเจ้า เค เอฟ หกแปดครับ แม่ที่สองท้องช็อกโกแลตครับแล้วก็เป็นแม่สุดท้ายแม่ใหญ่นี่ครับเพิ่นท้องเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง ครับพี่น้องอ่ะ คอกเพิ่นก็จะคัดงัวงัวท้องครับส่วนใหญ่เขามาให้พี่น้องได้แบ่งปันไปครับนี่ครับผมอ้าวมาแล้วครับผมตัวสุดท้ายของคอกเพิ่นครับ สุดท้ายอีหลีครับตัวนี้นี่ นี่เป็นงัวสาวน้อยครับพี่น้อง
อย่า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 
<coughs> นี่ครับ
อย่าอย่าอย่า
อ่า เป็นงัวสาวน้อยเด้อพี่น้องเด้ออ่าเดี๋ยวจังเบิ่งรายละเอียดกันครับ
มาสวย
อ่าเริ่มนิ่งแล้วพี่น้องถือไม้เกาเข้าไป นี่ครับผมสาวน้อยจักเดือนพี่ตัวนี้
ตัวนี้อยู่แล้วเราเจ็ดเดือนครับ
อ่าอายุเจ็ดเดือนนะครับเป็นสาวน้อยอายุเจ็ดเดือนครับพี่น้องนี่ครับมีเอกสารบ่ตัวนี้พี่
เอกสารบ่มีครับ
บ่มีเนาะอ่ะเป็นงัวที่ว่าผสมโตมาเด้อพี่น้องเขาตีไปเป็นแบบแบบนั้นเพราะว่าเอกสารบ่มีก็บ่อยากแจ้งพี่น้องว่าเป็นลูกพ่อนั่นพ่อนี่นะครับ
ครับ แม่นครับบ่ตัวบ่ตัวของนี่บ่ตัวครับ
อ่าครับผมเจ็ดเดือนครับแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดเขาเด้อพี่น้องเด้ออ่ะเดี๋ยวแจ้งพี่น้องก่อน
งามงามงามทุกอย่างหมด
อ่านี่ครับผมเป็นงัวที่ว่า
หน้าสวย
หน้าสวยครับเจ็ดเดือนครับท้ายนี่ประมาณเท่าไหร่คุณพี่
ร้อยยี่สิบเก้าครับวัดแล้ว
อ่าความสูงร้อยยี่สิบเก้าบวกเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นวัดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวมันจะย่างเบิ่งเด้อ เนี่ยเบือลึงก็มีให้เห็นครับพี่น้อง
ตัวรถ
ร้อยยี่สิบเก้า อายุเจ็ดเดือนครับพี่น้อง เขายังบ่ทันได้เฮ็ดเด้อครับอ่า
สวยยื่นสวย
นี่เอา นางงามเริ่มมาแล้ว มาเจอตัวใหญ่แน่ก็ไปแล้วครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้มีตำหนิยังบ่พี่
บ่มีข้อยาง
อ่าตำหนิบ่มีเด้อครับ นี่ครับพี่น้อง ผู้ใดแนมหาสาวหน่อย อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ครับ เอาไปเลี้ยงเขาคอกไว้ครับ ตัวนี้
อย่าอย่ายื่นยื่น
บ่มีตำหนิอหย่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับผม
ยื่นยื่นอย่าอย่าเออไปไป
อ่ะ เบิ่งท้ายเบิ่งครับ อ่า ได้อยู่ครับประมาณนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ห้องไว้แล้วปานใดพี่
ตัวนี้ห้องไว้สามสิบเจ็ด
อ่าสามหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อ ราคาไต่ซีครับ ต่อรองได้คือเก่าครับ
สวยครับสวยอยู่
นี่ครับผมสาวหน่อยของเพิ่น นี่ สามหมื่นกับเจ็ดพันเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่ครับผมต่อรองได้คือเก่าครับ ตัวสุดท้ายของของพี่ป๋องครับ นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวนิ่งแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวผมจะ เก็บภาพได้จักหน่อย เพื่อพี่น้องมักเพื่อพี่น้องสนใจสิได้ อ่า ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ นี่ครับสามหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้อง
พอถูกใจนี่ลดอีกหลายเติบ
นี่ โอ้ นี่ครับมาเบิ่งไกลๆนี่แข้งขานี่บ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง งัวนิ่งแล้วนี่บ่ธรรมดาครับ อ่ะสามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ อายุ เจ็ดเดือนความสูงร้อยยี่สิบเก้าบวกครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้ เพิ่นก็มีทั้งหมดสี่ตัวครับเป็นแม่ท้องสามตัวครับท้องประกันท้องทุกตัวครับพี่น้องแล้วก็เป็นงัวสาวหน่อยตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้ายครับมักกับมาเบิ่งตัวจริงครับบ้านโพนทองตำบลแขมอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษอ่าคุณพี่รายละเอียดการติดต่อนะครับเบอร์โทร
เบอร์โทรคุณนั่นให้เบอร์โทรผิดจังวะ
<laughs> มือนั้นให้เบอร์โทรบิดพี่น้องวุ่นวายอยู่ครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองสี่
สองสองสี่
เจ็ดห้าหกสาม
เจ็ดห้าหกสามเนาะครับเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดการติดต่อของเพื่อนไปอีกเทื่อนึงรวมไปถึงรายละเอียดทาง
ครับ
Facebook ครับ ถ้าผู้ใดอยากคุยทาง Facebook ครับพี่น้องเผื่อมีเสียอยู่ทางเมืองนอกนะครับ
แมน
อ่าโอเค ทั้งหมดกะรายละเอียดก็ตามแจ้งไปครับพี่น้อง
ครับ
อ่าอันดับแรกขอบคุณพี่ป๋องครับพี่น้อง
ครับ
อ่าที่ให้มาเยี่ยมชมคอกชมฟาร์มครับพี่น้อง
ครับครับ
นี่อ่า
อันนี้ผมก็ขอขอบคุณไอ้ แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับที่ซื้องัวไปจากผมมือนั้นสามโต้ที่ออกคลิปไว้
ครับผม ครับผม
ออกไปหมดสุโต้เลยนะครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ่า ครับผมอย่าลืมนะพี่น้องเพิ่นมีโปรโมชั่นรุ่นทองครับ อ่าสิ้นปีครับรายละเอียดผมแจ้งไปแล้วคร่าวๆครับพี่น้องเดี๋ยวจะแจ้งพี่น้องเรื่อยๆครับถ้าได้มาคอกเพิ่นครับพี่น้องอ่าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับอ่าฝากถึงพี่น้องชาววัวครับในเขตจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องใครอยากขายงัวแบบนี้อยากให้ไปไปโปรโมทคอกโปรโมทฟาร์มครับติดต่อมาได้ครับเพจ Naihoi-Sunjon ครับฝากกดไลค์นำเด้อครับเด้อ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ เก้า แปด สาม สาม หนึ่ง ครับเป็นเบอร์โทรผมเองครับพี่น้องโทรมาได้ครับปรึกษาได้ครับสินัดมือใดไปมือใดจังว่ากันอีกเทื่อนึงครับพี่น้องเพื่อความสะดวกของทั้งสองฝ่ายครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ